อืม
สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขพวกนี้ข้อมูลทุกอย่างเลยสำหรับผมก็คือบรรยากาศไม่เคยโกหกณโมเมนต์ปีหน้าที่จะเจอแต่ข่าวดี
ใช่
เจอแต่ความเชื่อว่าคริปโตมันจะไปไกลมาก ทุกคนกำไรและทุกคนมั่นใจอ่ะที่บอกอ่ะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเราให้ข้ามผ่านปีใหม่ไป
อืม
แล้วเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีหนึ่งเอออ่ะแต่ว่าเอ่อให้ดูอย่างนี้คราวที่แล้วก็ให้ดูไปแล้วแหละว่าช่วงในรอบไซเคิลที่แล้วเนี่ย
อืม
ช่วงเนี้ยช่วงช่วงกราฟเนี้ยคือช่วงที่กราฟที่ชันที่สุดก็คือมีการอัดสภาพคล่องมาสูงที่สุด
อือ ๆ
อ่าซึ่งมันก็อยู่ในช่วงเนี่ยประมาณปลายมกปลายธันวาต้นมกต้นมกราเนี่ย
มกรา
ปีใหม่เนี่ยจนถึงอัดฉีดจนถึงดึห้าห้าหกเดือนหกเดือน
ต้น ต้นเดือนมิถุนาครับ
เออต้นเดือนมิถุนาห้าเดือนตีว่าห้าเดือนแล้วกันห้าเดือน
อาก็คือห้า เดือนพอดี
ฉีด ใช่ห้าเดือน
ห้า เดือนแรกของปี
ใช่ส่วนไอ้รอบเนี้ยมันเริ่มอัดฉีดตอนเดือนสิบเอ็ดต้นเดือนเลย
อืม
อืมวันที่ห้าพฤศจิถูกอัดฉีดขึ้นมา
ครับ
ถ้ามันอัดฉีดห้าเดือนอ่ะก็นั่นแปลว่ายังเหลืออีก คิว หนึ่งก็อีกสามเดือน
เหลืออีก สาม ใช่
เออแล้วเราก็เชื่อว่าไอ้สามเดือนเนี้ยที่อัดฉีดเข้ามาเนี่ยมันจะเข้าสู่
งาน
altcoin season ซึ่งช่วงที่อัดฉีดเนี้ยผมก็คิดว่าเป็นช่วงที่ Ethereum อ่ะควรจะทำ performance แหละ
อือ ๆ ๆ ๆ
เออเพราะว่าอย่าลืมว่า altcoin season เนี่ยเวลามันเล่นกันเนี่ยมันเล่นกันที่ไหนมันเล่นกันใน DeFi อยู่แล้ว
ครับ
เออมันมีการค้ำมีการ leverage การอัดฉีดหนึ่งล้าน ยู เอส ดี ที อ่ะมันไม่ได้หมายถึงมีสภาพคล่องเอ่อเขาเรียกว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าถูกอัดฉีดแค่หนึ่งล้านแต่มัน leverage ได้จากหนึ่งล้านเนี่ยเป็นยี่สิบล้านได้
ใช่
เวลา DeFi ค้ำนู่นออกนี่อะไรมาเนี่ยแล้วแต่มันจะเล่นน่ะเพราะฉะนั้นการที่มันอัดฉีดเข้ามาใน คิว หนึ่ง เนี่ยผมก็รอดูอยู่ทีนี้อาจารย์ปรุงบอกว่าเฮ้ยแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงมันลดลงมาหน่อยนึงเนี่ยเห็นปะ
อืม
พอตลาดมันร่วงมันมีการแบบลดอาจจะบางคนขายทำกำไรแล้วก็ออกจาก ยู เอส ดี ที ไปอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้มันลดลงมานิดนึงแต่ตลอดมามันก็ค่อยๆขึ้นอัดค่อยๆขึ้นเป็นบันไดแล้วก็มานิ่งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สิบสาม
ปีใหม่
สิบสามธันวาเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มเอ่อเริ่มนิ่งเริ่มนิ่งแล้ว
อ๋อ แล้ววันที่ ยี่สิบสอง ค่อยถอด ถอดออก แปลว่ามี มีทฤษฎีหนึ่ง เอ๊ย ม อ อย่าเรียกทฤษฎีเลย สมมติฐานหนึ่งที่ตรงด้วยนะครับ มีคนคาดการณ์เหมือนกันว่า การที่บิตคอยน์หรือ Crypto เนี่ยเข้าไปอยู่ในมือรายใหญ่เนี่ย ล ปลายปีจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Window Dressing เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็เหมือนจะมีจริง ๆ ด้วย คือถ้าเมื่อเทียบกับ ไซเกิล ที่แล้ว ถ้าบอกว่าเป็นทฤษฎีเลื่อนขึ้น หนึ่ง เดือน ใช่ไหม เราจะต้องไป track ช่วงประมาณปลายมกรา
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ได้มีเหตุการณ์นี้ที่อยู่ ๆ สภาพคล่องโดนถอดออกบ้าง
อืม
แต่ปีเนี้ยมี เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ พอมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างปีอะ มันปิดงบกัน แล้วหลาย ๆ บริษัทอะต้องพยายามรีดให้ รีดให้กำไรอะเติบโตได้ตามเป้า อะ กำไรตรงนู้นไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ย แต่ Crypto ที่ถือกำไรเว้ย ถ้าขายออกมาปุ๊บก็ทำให้
อืม
เกิดกำไรเกิดขึ้น ก็ ก็ ก็เป็นจริง ๆ ด้วยตรงที่ว่ามีสภาพคล่องที่ออกไป แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่านะ แต่ว่ามีเรื่องเนี้ยที่อธิบายได้ อืม
โอเค ผมคิดว่ามีส่วนเกี่ยว ผมคิดว่ามีส่วนเกี่ยว
อือ ๆ
เพราะว่าของพวกนี้ถ้า อ่า มันต้องการตัวเลข
อือ ๆ
เออ มันต้องการตัวเลขบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขายเสร็จแล้วต้นปีอาจจะซื้อใหม่ก็ได้
ครับ
แล้วแต่อันนี้ แล้วแต่เลย
ใช่ ๆ
แต่เขาต้องการตัวเลข เออการ report ต่าง
เอาให้บวกปีนี้
ๆ ใช่
ถูกๆ ๆ
กองทุนทำอย่างงี้หมด แล้ว แล้วตอนเนี้ยกองทุนซื้อบิตคอยน์เยอะ
ใช่ๆๆ
อืม
ตั้งเป้าว่ากำไรจะโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีเนี้ย แล้วแบบ โอ้โฮ มันไม่ถึงว่ะ แต่ว่าถ้าขายตรง
อืม
Crypto ที่มันพุ่งขึ้นมาแบบเท่าหนึ่งอะ จาก จากต้นทุนของเขาที่แบบถ้าเขาเพิ่งเก็บประมาณช่วง
อืม
ช่วงกลางปี อย่างเงี้ย เออ <chuckles>
เออ
เฮ้ย มัน มันจะทบกำไรให้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ให้ถึงแบบ นั่นแหละ
อืม
ให้ถึงเป้าได้ก็ อ้าว ขายออกมาเป็นไปได้
โอเค
เป็นไปได้ จะเป็นเรื่องเหตุการณ์ Window Dressing ต้องรอดูว่าจะกลับมาซื้อไหม <chuckles> ไม่ใช่
ใช่ อาจารย์ปรุง
ไม่ใช่ร่วงตรงนี้นะ <chuckles> อา
ผมเสริมอาจารย์ปรุง คือผม ข จะเสริมอย่างเงี้ยเสมอเลยนะ ก็คือว่า
ครับ
ไอ้พวกข้อมูลพวกเนี้ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แค่มาซัปพอร์ต ความ บรรยากาศเราเฉย ๆ
อืม
สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขพวกนี้ ข้อมูลทุกอย่างเลยสำหรับผม ก็คือ
เออ
บรรยากาศไม่เคยโกหก
อืม
บรรยากาศ ณ โมเมนต์ ปีหน้าที่จะเจอแต่ข่าวดี
ใช่
เจอแต่ความเชื่อว่า คริปโตมันจะไปไกลมาก
อืม
เออแล้วก็ทุกคนกำไร และทุกคนก็แบบ มั่นใจอะ คือตอนที่ลงไปน้อยหนึ่งก็ได้คืนมา ลงอีกได้อีก อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเริ่มมั่นใจตามมาด้วยความ
เออ
เอ่อ อาจจะอีโกโชว์พอร์ต กำไร อะไรแบบเนี้ย
อืมๆ
จากเดิมที่คนกลุ่ม คนใหม่แล้วกัน พฤติกรรมอันนี้ไม่ได้ว่าใคร แต่ว่าให้ ให้เห็นภาพคือ
ใช่ ๆ
Timing เนี้ยจะอยู่ในช่วงที่คนใหม่เข้ามาฟังผู้จัดการกองทุน
อืม ๆ
เปรียบเทียบนะ อันนี้คือทฤษฎีของ Peter Lynch ก็คือเป็นช่วงที่ สาม แล้ว คือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมาฟัง หรือมาฟังพี่เข้ม ฟังเราก็ได้
เออ ๆ
แต่ช่วงต่อไปอะ ช่วงที่ สี่ อะ ปีหน้าเนี้ย มันจะเป็นช่วงคน คนใหม่เนี้ยมาแนะนำผม
ที่เพิ่งกำไร เออ
เออ มาแนะนำ มาแนะนำว่า เอ่อ คุณไปศึกษาการลงทุนก่อนดูไหม อะไรอย่างเงี้ย สมมุติถ้าเราเราคุย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มฟังเออ
เก่งเก่งเก่งมาจากไหน มาสอนคนอื่นไม่เห็น
เออ
ทำไมไม่รู้ เรื่องนั้นยังกล้ามาสอนคนอื่น ไม่รู้เรื่องนี้ มาสอนคนอื่นอา
ใช่ๆ มันจะเริ่มมีคอมเมนต์ หรือ อ่า อะไรพวกเนี้ยเข้ามา ภาวะเนี้ยคือภาวะสุดท้ายแล้ว
อืม
ภาวะ ทำไมเขาถึงกล้าทำแบบนั้นได้ เพราะว่า
เขาได้เงินมาไง
ปาร์ตีช่วงสุดท้ายอะ คนอะจะเมาหมด
อือ ๆ
คนจะขาดสติเมาหมด
อืม
เออ อันเนี้ย บรรยากาศเนี้ยคือความจริงของจริง ถ้าพี่ประเมินมันได้อะ พี่จะไม่ต้องการ Stat ใด ๆ เลยเว้ย เออ บ อันนี้คือของจริง
เออ
เออ แล้ว Stat ก็คือมา เอามาเสริมแหละ เอามาพูดคุยกันน่ะแหละ แต่ผมอะให้ยึดถือบรรยากาศอะเป็นหลักเลยพี่ เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางของการที่คนเข้ามาดูเนี่ย อย่างวันนี้คนดู เจ็ดร้อย กว่า
อือ ๆ
แล้วเวลาเรา ถ้าเราอ่านคอมเมนต์เนี่ย อะ บรรยากาศตอนนี้ในคอมเมนต์น่ะ ส่วนใหญ่อะที่ดูไลฟ์เนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าเป็นมือเก่าเสียส่วนใหญ่ อาจจะผสม
ได้ผสม
ใหม่บ้างก็แล้วแต่ ก็สวัสดีนะครับ ทำความรู้จักกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ให้พี่อะ คนที่อยู่เก่าอะจะรู้เลยว่าผมอะสื่อสารอะไรอยู่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันก็ได้ปีหน้า
อืม
เดี๋ยวเรามารอดูกัน
อืม
เออ นะครับ
นี่ พี่ปรัชญามากับ
อา
<chuckles> พี่ปรัชญาเขาก็จะเป็นปรัชญาสมชื่อ Contrarian always wins นะครับ เอ
<chuckles>
อ นะครับ
อืม
ก็นั่นแหละจริงๆ ผม เมื่อ เมื่อวาน เมื่อวานตอนที่ไป ไปกินข้าวด้วยกันกับพี่ฮอก็คุยกันหลายเรื่องแล้วก็มันมีประเด็นนี้เหมือนกัน
อืม
ก็คือเวลาที่คนที่ลงทุนน่ะ ก็อาจจะมีความกังวลว่า เฮ้ย ถ้ามันเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีผลกับราคาคริปโตไหม แต่ว่าน่าสนใจอย่างหนึ่ง สิ่งที่พี่ออพูดตะกี้คือลองตั้งสมมติฐานใหม่หมดไหมว่า ต้นเหตุของทุกอย่างคือรา ถ้าราคาคือต้นเหตุของทุกอย่าง อันนี้คือความหมายของพี่ฮอเลยนะ
อืม
ราคาคือต้นเหตุของทุกอย่าง คือหมายความว่า ต่อให้ปีหน้า
อืม
สงครามนิวเคลียร์จะเกิดขึ้นจริงๆ สมมติมีมีการยิงนิวเคลียร์เกิดขึ้น
เออ
อันนี้สมมติเล่นๆนะ มันเป็นข่าวที่ใหญ่มาก
เออ
แต่เมื่อราคาคริปโตมันขึ้น
อืม
แล้วมีคนกำไรเป็นพอร์ตอย่างนั้นน่ะ เรื่องใหญ่ในชีวิตของคนคนนั้นน่ะ มันคือเรื่องที่เขาได้กำไร เขากำลังเปลี่ยนชีวิตเขาได้แบบ จากไม่เคยเห็นเงินแสน แล้วแบบวุบได้เงินแสนในชั่วพริบตา เพราะสิ่งเนี้ย เขาก็ต้อง เขาก็ต้องบอกกล่าวกับทุกคน
อืม
เฮ้ย มันมีโอกาส มันมีอย่างนั้นอย่างงี้ ความหมายก็คือบางทีราคานี่แหละคือต้นเหตุ แล้วข่าวต่างๆ อีเวนต์ อันนี้ขออนุญาตแชร์ คือด้วย ด้วยประสบการณ์อันน้อยนิด
อืม
แต่ว่าได้ ได้มาอยู่ในแวดวงที่มันต้องอยู่กับข่าวตลอดเวลา ข่าวดีกับข่าวร้ายครึ่งๆครับ มีตลอดเวลา เพียงแค่ว่าราคาถ้าราคาดีอ่ะ ข่าวดีจะเสียงดัง ถ้าราคาร่วงข่าวร้ายจะเสียงดัง มีแค่นั้นเลย
ใช่ ๆ ๆ คือเหตุการณ์ หนึ่ง เหตุการณ์เนี่ย เราสามารถเอามาเล่าในมุมข่าวดีก็ได้ หรือข่าวร้ายก็ได้อาจารย์ อันนี้คือความพิเศษของสื่อว่าเขาอยากจะเล่าเรื่องนี้ในมุมไหน
ใช่ ใช่